เป็นหลานเป็นน้องหลวงลุง
ชื่อคุณยายอะไรครับ
ยายทองคำ
ยายทองคำเนาะ
จ้ะ
หลวงปู่สุคนธ์กิติวัณโณในบวชประมาณปีพ.ศ.อะไรครับ
2499
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ปังพระครูอินทรีย์เนาะ
จ้ะ
แล้วหลวงปู่พระครูอินทรีย์เขาไปฝากกับหลวงปู่มีใช่ไหม
ไปฝากเราหลวงลุงไปเอง
ไปหาหลวงปู่มีครูบาอาจารย์ใหญ่เนาะ
จ้ะ จ้ะแต่ว่าหลวง
ยายเคยเห็นหลวงปู่มีไหม
เห็นหลวงปู่มีหลวงปู่มีนี่ก็เป็นครูหลวงพ่อใหญ่ปังอีกที
นี่ ครับรู้อยู่ครับอยู่ครับ
จ้ะหลวงพ่อใหญ่ปังเป็นลูกศิษย์อีก
เพราะว่าท่านเดินไปพม่ากับหลวงปู่มีหลวงปู่ปังเนี่ยเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอ้ยายเห็นหลวงปู่มีไหมทันไหม
เห็น
เห็นเนี่ยผมเกิดไม่ทัน
ตอนหลวงพ่อใหญ่ปังเสียอยู่วัดใหญ่หลวงปู่มีขึ้นมาก็หลวงปู่มีล้มปอแปะลงซะ
นี่
ศาลาวัดน้องขุนน่ะ
ท่านเสียใจเลยเนี่ย
ท่าน ไม่ใช่หรอกท่านเดินขึ้นมาไงล้มปอแปะลงไป
เพราะว่าเขาว่าเป็นลูกศิษย์เอกของท่านเลยใช่ไหมโอ้หลวงปู่ใหญ่ปังเนี่ยเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่มี
จ้ะจ้ะ หลวงพ่อใหญ่ฟัง
แล้วหลวงปู่สุคนก็ดำเนินตอนรอยตามครูบาอาจารย์เนาะ
ก็กลัวหลานที่ไม่ได้บวชก็เอาบวชนี่น่ะที่
โอ้เป็นหลานของหลวงปู่ปังด้วย
จ้ะหลวงพ่อหลวงลุงเนี่ยเป็นหลาน
อ๋อ
หลวงลุงหลวงพ่อใหญ่ฟังเนี่ยเป็นน้องคนน้อยของพ่อ
อ๋อครับ
มาสั่งวัดนี้ทำวัดนี้พ่อฉันยังอุ้มฉันมาตอนน้อยๆมาช่วยเขาทำนะพ่อมาช่วยเขา
อ๋อหลวงปู่ปังหรือว่าหลวงปู่อิสิโกที่ตั้งชื่อตามท่านเนาะอิสการามเนี่ยเนาะ
จ้ะอันนี้วัดชื่อวัดแต่ชื่อหลวงพ่อใหญ่ฟังมัน อินทรีย์สังวร
อินทรีย์สังวรเป็นยศพระครูเนาะ
จ้ะ
ยศพระครูอินทรีย์สังวร หลวงพ่อใหญ่ปังเนี่ยบวชให้หลวงปู่สุคนได้ 2-3 ปีท่านก็มรณะใช่ไหม
2,500พอดีท่านเสีย
ท่านเสียก็มี
ได้อายุท่าน52 ปี
เพราะว่า
52อายุท่านน่ะได้52
หลวงปู่ ท่านมรณะก่อนอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อาจารย์มรณะปี 14คือหลวงปู่มีเนี่ยมรณะ 14อ๋อแสดงว่าหลวงปู่มีก็เคยมานี่เนาะ
จ้ะ เคยมา
ครับหลวงปู่มีหลวงปู่ทาหลวงปู่สุภี
จ้ะ
หลวงปู่สุคนเคยบอกว่ามานี่กันอยู่
หลวงพ่อชานี่จักท่านเคยมาไหมแต่ว่าอยู่แต่นู่นแต่หลวงพ่อสุภีมาบ่อย
โอ้เป็นสมิกาหลวงปู่สุคน
จ้ะ
ท่านเหมือนเป็นเพื่อนพระกันแล้วเนาะ
หลวงพ่อสุภีนี่ท่านรักหลวงลุงมากรักเหมือนพี่ชาย
ครับ วันเผาหลวงปู่สุภีผมก็ไปนั่งกับหลวงปู่สุคนนั่นแหละ
จ้ะ
ท่านอะไรกันมากท่านไม่รับไม่นอนเลย2 วัน 2 คืนท่านนั่งเฝ้าศพกันเลย
จ้ะ
ท่านผูกพันกันมากตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ประมาณวันที่20กว่างานพระราชทานเพลิ
วันนั้นเหนื่อยเจนก็ยังไปน่ะที่รู้ว่าท่านน่ะไปน่ะหลวงลุงน่ะ
ง ครับ
ห่วงกันแล้วท่าน
ห่วงกันมากแล้วเนาะ
หลวงพ่อสุภีก็ยังห่วงหลวงลุงเลยรักกันอย่างมา
โอ้
กๆเลย
ครับท่าน วันงานพระราชทานเพลิงศพที่ซับมืดท่านไปอยู่ทั้งวันเลยผมก็อยู่ด้วยวันนั้น
ดีวันนั้นสดใสไม่เป็นไร
เนี่ยก่อนที่ท่านจะ
มาเร็วนี่เดี๋ยวเหนื่อย
ตอนที่ท่านจะเข้าโรงพยาบาลลูกศิษย์ว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลท่านก็ไปกราบหลวงปู่มีแบบหามไปเลย
ไป
ท่านไปทุกไปบ่อยมากผมก็ดูแลท่านอยู่นั่นแหละ
วันนั้นไม่รู้ทำกลับมาแล้วเขายังบอกว่าโอ้ยายไปหาหลวงปู่มีอีกแล้ววันนั้น
เนี่ย ไปท่านก็ไปกราบแล้วก็เอารูปมาเทินหัวท่านบอก
นี่เขาถามว่า
ครับ
ถ้าหายป่วยมาครั้งนี้จะไปไหนบอกว่าจะไปวัดหาหลวงพ่อมี
วัดป่าสูงเนินเนาะ
ป่าสูงเนินแล้วก็จะไปด่านขุนทดไปวัดที่
ไปวัดประชนะพันธ์แกบอกผมอยู่
เพราะว่ารู้ทางนี้ว่าหลวงปู่มีท่านนั้นสายของท่าน
ท่านอยากให้เนี่ยท่านบอกผมไว้ท่านอยากนิมนต์วัดป่าชนะพันธ์วัดป่าบ้านดอนวัดป่ากุจิกวัดซับเพ็งวัดซับมืดมาจัดงานใหญ่สักครั้งหนึ่งเลยไม่ได้จัดให้ท่านแต่เดี๋ยวพยายามจะติดต่อดูว่างานประชุมเพลิงท่านวันที่
ท่านคือ
4เนาะ
จ้ะ
อยากให้เจ้าวัดแต่ละวัดมาเนาะยายเนาะ
จ้ะ
หลวงปู่เป็นยังไงบ้างอุปนิสัยท่านการสอน
อัน การสอนก็เอาแต่สิ่งดีๆที่มาสอนนี่ก็บอกให้ฉันว่าไม่สบายเหนื่อยมากก็อันนั่งใกล้ๆแล้วก็บอกให้ทำใจเย็นๆนิ่งๆไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยว่างั้นบอกแค่นี้แหละ
ครับ จ้ะ คุณยายนี่ถือว่าเป็นน้องสาวใช่ไหม
จ้ะเป็นน้องคนน้อย
เป็นน้องแท้ๆเลย
จ้ะน้องแท้
นามสกุลเดิมหลวงปู่เนี่ยอะไรฮะ
ๆอ้นสูงเนิน
อ้นสูงเนินเนาะ
จ้ะอ้น
อ๋อนามสกุลอ้นสูงเนินอ๋อคุณยายนี่ชื่อคุณยาย
ชื่อยายทองคำ
ยายทองคำนามสกุลอะไรครับ
อันนี้นามสกุลอันนี้
แฟน
กุลวรานนท์
อ๋อนามสกุลใหม่เนาะ
จ้ะ
นามสกุลเดิมก็อ้นสูงเนินนะเนาะ
ตอนเดิมอ้นสูงเนิน
ขอบคุณคุณยายนะครับคุณยายนี่เป็นน้องสาวของหลวงปู่สุคนธ์ กิตติวัณโณนะครับซึ่งอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่มาตลอดเนาะ
ตลอดเคยเป็นเด็กน้อยก็ ท่านดูแลเรามาทีนี้พอแก่ตัวแล้วเราก็ต้องดูแลท่านลูกเราก็รักท่านดูแลท่านหมดทุกคน
อ๋อครับ โอ้คนไม่รู้ว่าจะท่านดูแต่ท่านพูดตรง
โอ้พูดตรง
เวลาพูดผิดท่านชอบยุดู
ไม่มีพิษมีภัยแต่ว่ามีแต่สิ่งดีๆ
ครับ ครับ
อยากให้รู้
แต่คนฟังท่านยากเพราะว่าท่านใช้ธรรมะชั้นสูงเนาะท่านคุยแต่
จ้ะ
ท่านชอบยกประโยชน์ขึ้น
ถ้าอันไหนเขาเข้าใจนั่นดีใจชอบ
ดีครับ ตอนมา
ทางโลกทางธรรมก็ได้หมด้
โอ ครับเพราะว่า
วิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรได้หมด
ได้หมดเลยครับ
อย่างละเอียดละออเลย
ผมคุยกับท่านบ่อยมากเลย แต่ธรรมะท่านจะฟังยากนิดนึงท่านจะยกประโยคให้เรามาเหมือนพุทธาวิปัสสนาให้เราตอบ <laughs> แต่ผมตอบไม่ถูกแกก็ดู
ถ้าเข้าใจแล้วแนวทางแล้วจะไม่ยากเลย
<laughs> ครับ ไม่ยากเลยเนาะ อันนี้ก็น้องสาวแท้ๆของหลวงปู่สุคนธ์กิติวัณโณนะครับ
จ้ะ
ลูกศิษย์หลวงปู่มีญาณมุนีนะครับ แกจะไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์โดยตรงแต่เป็นลูกศิษย์
ดูแล
ของหลวงปู่ปังหรือพระครูอินทรีย์สังวรอีกทีหนึ่งก็
จ้ะ
นำไปฝากให้หลวงปู่มีนะครับท่านจะเรียกหลวงปู่มีว่าหลวงปู่ใหญ่เนาะ หลวงปู่ใหญ่ท่านไปสูงเนินท่านบอกมากราบหลวงปู่ใหญ่
พ่อหลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่อ๋อหลวงพ่อใหญ่
เรียกหลวงพ่อใหญ่
ครับท่านจะไปกราบบ่อยมากนะครับผมก็มีโอกาสได้ดูแลท่าน
เวลาที่วันหลวงพ่อมีจะเสีย
ครับ
ก็อยู่กับตักหลวงพ่อใหญ่
แกคนเขียนกระโถนเลยแกบอกผม
อยู่ด้วย
แกไปตั้งแต่วันที่ 6 เลยเนาะ
คือไม่มีใครเข้าหลวงพ่อมีก็ไม่ค่อยพูดก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
อ๋อ
เรื่องของเรื่อง
ครับ
ที่นี่เข้าได้แต่หลวงพ่อหลวงลุงองค์เดียว
แต่พอแกผูกพันมากเนาะแกไปวัดป่าบ่อยมากเลย
ผูกพัน
บูรณะกุฏิก็ย้อนแกแหละบูรณะกุฏิให้แกเพราะว่ามันตอนมันไม่เรียบร้อยเนาะยายเนาะแกก็อยากได้กุฏิใหม่ผมก็บูรณะกุฏิวัดป่าสูงเนินให้แกนี่แหละ
จ้ะ
แกก็
เงินทองก็ไม่ได้มากแต่ว่าก็สร้างทำบุญวัดไผ่โรงเรียนน่ะหลายหลายแสนแล้ว
โอ้ครับโอ้
ได้เท่าไรก็เอาไป
โรงเรียนลาดรังสรรค์เนี่ยเนาะโอ้หลวงปู่นี่
จ้ะ ไป นี่ด้วย
ทำเพื่อสาธารณประโยชน์เนาะ
ไปโรงพยาบาลขามเข้าไปไปในเมืองที่กลุ่มเพาะคนแก่ไปอยู่แล้วก็ไป
ป่ายมด
ให้เขา
คนไม่ค่อยรู้
เพราะว่า
คนจะมารู้ตอนท่านเสียเนี่ยนะเนาะมีคนมามากมากมาวันรดน้ำท่านอะ
ตอน มีอะไรต่ออะไรก็ให้ทานเข้าไปเขาเอาอะไรมาให้ก็ให้ทานเข้าไปต่อ
ครับ คนท้องถิ่นเขาไม่รู้เลยว่ามีพระดีขนาดนี้อยู่นี่
เขาไม่เข้าใจทางธรรมะทางอะไรเขาไม่รู้เขา
อ๋อเขาไม่รู้ทางวัดป่าเนาะ
รู้
เราไม่ใช่นักเทศเหมือนพระนักเทศเนาะ
จะไม่ใช่
มันคนละอย่างกัน
ไม่ได้
แต่ทางสูงเนินเนี่ยเขารู้หมดเขานับถือหมดหัวใจเลยยาย
รู้จ้ะ
ทางนายกเทศมนตรีทั้งอะไรนับถือหมด
ซับมืด ซับมืดนี่เหมือนพี่เหมือนน้องเราเลยเขาอย่างรัก
โอ้ครับ ทรัพย์เพียงอาจารย์ปัญญานี่แกก็ยังนับถือเลย เพราะแกก็ไปหาอาจารย์ปัญญาบ่อย
โอ้หลวงพ่อนี่หลวงพ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อปัญญาไปครั้งแรกเราไปก็
อธิการปัญญาวัดซับเพ็ง ครับ
ลูกชายที่นี่หลวงพ่อก็ขอที่เลี้ยงดูเองที่นี่โยมเราไม่กล้าให้
อ๋อ
หลวงลุง
อ๋อ
อยู่ก็เนี่ยก็ดีที่สุดหลวงพ่อปัญญาท่านดูดีท่านจะรับเลี้ยงแต่ว่าฉันไม่กล้าให้อยู่ดอกบอกงั้น
ครับ ครับ <laughs> พระอาจารย์ปัญญาแก บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องพิธีงานศพหมดเลยทั้งเมรุทั้งไม้จันทร์แกไปเตรียมมาจากซับมืดนะครับแกไปเตรียมไม้จันทร์ตัดมาไว้แล้วก็ให้อุบาสกอุบาสิกาเหล่าไว้
ท่าน ท่านตั้งใจ
ผมก็ไปหาท่านไว้ท่านตั้งใจทำเนาะ
นะตั้งใจตั้งแต่หลายปีแล้วท่าน
ผมว่าไม่ได้จัดงานให้หลวงปู่แกอยากให้ทางสูงเนินนะจัดงาน วันที่7 ธันวาแล้วแกก็จะไปเป็นประธาน ให้ทุกวัดที่หลวงปู่มีเคยไปอยู่นะ
ท่านจะทำของท่าน
ท่านจะทำของท่านผมก็รับปากแล้วแต่ว่าท่านก็มาละสังขารก่อนเนาะ
จ้ะ
แต่วันเผานี่ก็อยากให้ทุกวัดมาเดี๋ยวผมจะลองประสานไปตามวัดต่างๆที่ท่านอยากให้มาเนาะ
อันนี้ อย่างอื่นไม่เป็นไรหรอกเป็นแต่ว่าคำพูดไม่เพราะอย่างเดียวจ้ะ
โอ้ครับเข้าใจอยู่ผมแต่ผมชอบท่านคุยตรงดี
แล้วก็ไม่มีพิษมีภัยสักใคร
หาย ถ้าเราพูดผิดให้ท่านนั่นเลยอย่าพึ่งตอนน้ำนะอย่าพึ่งน้ำนะไอ้อ้วนมึงอย่าพึ่งน้ำนะ <laughs> แกดีมากเลยหลวงปู่เนี่ยผมนับถือมากครับ
ส่วนใหญ่ เดี๋ยวเรานิทานไหนต่อไรนี่โอ้ยเด็กน้อยอย่างชอบฟัง
ครับโอ้ยวันนี้คุยกับคุณยาย8 นาทีเลยครับขอบคุณคุณยายมากนะครับ
จ้ะ
<laughs> น้องสาวแท้ๆของหลวงปู่สุคนธ์
มากมาก
กิติวัณโณนะครับเราก็ได้รู้
จะดู
จากห้องสมุดที่มีชีวิตนะครับเราว่าหลวงปู่ได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มียังไงนะครับแล้วอาจารย์ใหญ่ของท่านคือใครครับขอบคุณมากครับคุณยายครับ
ท่าน แลดูเรา